วันนี้พอจะมีเวลาว่างก็เลยว่าจะแวะมาทำสีผมนะคะ เพราะว่าไฮไลท์เดิมที่เราเคยทำไปเมื่อประมาณ สอง เดือนที่แล้วมันก็เริ่ม fade สีมันเริ่มมีความแบบว่าแบ่งชั้นแบ่งสีกันไม่ละมุนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาที่ J-Land เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ ให้อาจารย์เกตช่วยดูแลให้นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะทำอะไรบ้างแล้วก็ตามเข้าไปดูกันเลยค่ะ
โคราชรีวิวเดอร์มาแล้วจ้า วันนี้พอจะมีเวลาว่างก็เลยแวะมาทำสวยนิดนึง ร้านนี้เป็นร้านประจำของเกรซเลยค่ะ JLand Academy งานสีผมแฟชั่น งานทำเคมียกให้เป็นที่หนึ่งในใจเลยทำกันมาตั้งแต่ลูกคนแรกยังเป็น
เลย
baby อยู่ตอนนี้จะขึ้นมัธยมละ วันนี้แวะมาเติมโคนค่ะ เพราะว่าไฮไลท์ธรรมชาติผมงอกบุกเยอะเกินด้วยความที่โคนงอกออกมาดำเยอะแล้วนะคะ
แล้ว
ก็ทำให้สีเนี่ยไม่สม่ำเสมอแล้วก็ไม่ละมุนค่ะ วันนี้ก็เลยรีบวิ่งแจ้นมาหาอาจารย์เกตเลยเทคนิควันนี้ที่ใช้ในการทำสีผมนั่นก็คือ
ค่ะ เทค
Color Root ทำให้โคนนะคะ แล้วก็สีเดิมเนี่ยสม่ำเสมอ มีความละมุน แต่ไม่แยกชั้นแล้วก็ไม่เห็นขอบสำหรับสีที่เราเลือกเติมโคนในวันนี้นั่นก็คือสีมอคค่ามูสเพราะว่าเกรซอยากจะได้
ขอบ
feel แบบลูกคุณหนูหลานคุณนาย ดูแพงดูหรูอะไรประมาณนี้ ต้องบอกว่ามาทำผมที่นี่ที่ไรนะคะ
นี้
ต้องยิ้มกลับบ้านไปทุกที เพราะนอกจากจะได้สีสวยๆถูกใจแล้ว ที่นี่เขายังเน้นการบำรุงผมอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการนวดทรีทเมนต์เพื่อที่จะให้แกนผมเนี่ยแข็งแรง ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยไม่เละแล้ว ก็ยังมีการใช้ความร้อนจากไอน้ำซึ่งเป็นฝอยแบบละเอียดทำให้ผมของเรานุ่มสลวยมีน้ำหนักเกรซทำสีผมค่อนข้างบ่อยค่ะ แต่สังเกตได้เลยว่าผมไม่แห้งเสีย และผลิตภัณฑ์จากทางร้านเจแลนที่ใช้นะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศญี่ปุ่นทั้งหมดเลยค่ะนอกจากผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วนะคะ
ค่ะ
ฝีมือของอาจารย์เกตเนี่ยก็เรียกได้ว่ามากประสบการณ์เลยค่ะนอกจากจะทำผมได้หลากหลายแนวแล้วที่นี่ยังเป็น
ค่ะ
Academy รับสอนสร้างอาชีพด้วย ใครที่อยากเรียนพื้นฐานซาลอน หรือว่าอยากเรียนคลาสตัดผมชายก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้เลย เรียนจริงฝึกจริงจบพร้อมประกอบอาชีพได้ทันทีผมของฉันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแท้แดหลังจากใช้เวลาแค่ประมาณไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะถูกใจอีกเช่นเคย
และ ค่ะ
สีวันนี้เป็นการไล่แบบบารยาทโคนผมก็จะมีความเข้มตรงกลางสว่างขึ้นมา และส่วนปลายก็จะสว่างที่สุด ยิ่งม้วนลอนออกมายิ่งทำให้เห็นสีผมชัดขึ้นทำให้ดูมีมิติโอ้ยถูกใจแบบเวอร์ดูสวยดูแพงถึงขั้นซื้อไม่ไหว
ใคร
อยากได้สีผมประมาณนี้เทคนิคนี้พุ่งตัวไปเลยค่ะ JLand Academy Cut and Color อยู่ในโครงการทะเลทาวน์ปั๊มน้ำมัน หกสิบสอง Station เดียวกับโลตัสหัวทะเลเลี้ยวเข้ามาแล้วสังเกตขวามือเจอเลยหาไม่ยากอยากทำสีผมอย่าลืมทักไปจองคิวก่อนนะ
เส้น เล ถ้า
คลิปหน้าโคราชรีวิวเดอร์จะพาไปไหนอย่าลืมติดตามดาเด้อ